สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Frontline ฮะ เมื่อ 4-5 เดือนก่อนผมเคยทำคลิปเกมนี้ไปแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะยังเป็นตัวทดสอบอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ตัวเกมปล่อยตัวเต็มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมบอกเลยนะ นี่คือ Roblox Call of Duty งบน้อย ใช่ กราฟิกในเกมระบบ mechanic การต่อสู้เจ๋งมากฮะ เจ๋งขนาดไหนเนี่ยเหรอ ก็ยกนิ้วโป้งให้เลยอ่ะ เฮ้ย เด็ดจริงอันนี้ ตอนที่เป็นตัวทดสอบนะ ยังไม่ได้มีฟังก์ชันหรือเมนูอะไรให้กดเยอะแยะนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นี่เลยฮะ มีกดเกิดแล้วก็ loadout ซึ่ง loadout เนี่ยจะเป็นการเซตของก่อนลงสนามรบจริงนะครับ ตอนนี้ปืนในเกมเหมือนว่ายังมีไม่กี่กระบอกนะ ก็ตามที่เห็นมี MP5 M4 EBR AWM Aswal The Fix และ Nightwing ฮะนี่เลย มีพวกอาวุธรองด้วยนะครับ อาวุธรองก็จะมีปืนพก ลูกซอง แล้วก็ปืน submachine gun นะฮะ อาวุธมีดก็มีเหมือนกัน แล้วก็พวกระเบิดรวมถึง skill ด้วย skill เนี่ยแล้วแต่ความชำนาญแล้วก็ความชอบเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะ ก็ลองแต่งกันดูได้นะฮะ แล้วก็มีร้านค้า ซึ่งร้านค้าเหมือนจะซื้อเครดิต แล้วก็เอาเครดิตเนี่ยไปแปรเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วก็เอาเงินไปซื้อปืนหรือมั้งครับ เอาละฮะคร่าวๆมีแค่นี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังแต่งอะไรได้ไม่ค่อยมากนะครับ เนื่องจากว่ายังเวล1รวมถึงเงินก็ไม่มีด้วย <laughs> มันก็เลยยังซื้อของใส่พวกของแต่งปืนอะไรได้ไม่ค่อยมากนะฮะ ราคามันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปใช้ MP5 กราดยิงพวกศัตรูดีกว่านะครับ Let's go spawn ได้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่สมรภูมิแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนด่าน capture ป่ะ มี A B C ถ้าฝ่ายไหนสามารถยึดจุดได้มากสุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวนะ จุด B ฝ่ายเราคุมอยู่ จุด C มีการปะทะกันเกิดขึ้น ตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ ไวมาก โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า สองตัว มานิ่มๆ มานิ่มๆ ต้องพยายามเช็คเรดาร์ให้ดีว่าศัตรูนั้นอยู่ตรงไหนบ้าง มันน่าจะมีการระบุเป็น ช่วงๆตอนๆไปครับ เสียงปืนเกรี้ยวกราดมากเลยครับ ด้านหน้า น่าจะมีอยู่ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวระเบิดไปกิน โอ้ระเบิดฆ่าคนได้ช่วยเดี๋ยว อะไรวะอะไรวะอะไรวะ รู้สึกมันฉุกละหุกยังไงไม่รู้ ข้างหน้ามีคนนะฮะ โอ้โห จากมุมที่ไม่ทราบที่มา ขอดู kill cam หน่อยครับ ใกล้ๆอย่างนี้เหรอ มันเพิ่งเกิดด้วยนะ เกิดมาปุ๊บเจอเราพอดี เราได้โคตรโชคร้ายนะ เดี๋ยวจังหวะเมื่อกี้ขอให้ไม่เจออีกแล้วกันนะครับ มุมเพิ่งเกิด เฮ้ย โอ้โห ลอยหลังไปครับงานนี้ แต่ก็นิ่ม นายไม่ระวังหลังเองก็ต้องโชคร้าย รับชะตากรรมแห่งความตายไปนะฮะ พื้นที่ A เรากำลัง capture และพื้นที่นี้ก็ capture ได้ครับเดี๋ยวต้องไป C ใหม่เพราะ C เราเสียพื้นที่ไประเบิดไปก่อนอะ สแปมไปครับเผื่อฆ่าได้ก็ได้ อันเนี้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่านี่คือเกม Roblox ถ้าบอกว่าไม่ใช่เกม Roblox ผมก็เชื่อนะครับว่าไม่ใช่ mechanic เกม gameplay คุณภาพเกมมันไปไกลมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องของภาพเดี๋ยวดูดิ โอ้ มันเกินคำว่านิยาม Roblox มากๆเลยนะฮะโคตรสุดอะใช้ engine ตัวไหนทำวะเนี่ย นึกว่าเล่นเกม Counter Strike หรือพวก Insurgency Sandstorm อยู่นะฮะ อะไรวะ มันมีคนจ้องจะฆ่าผมวะเนี่ยนี่ไงหนึ่งโอ้ ไอตัวเมื่อกี้มันคงจะเห็นเราก่อนหน้าแล้วนะฮะก็เลยวิ่งยิงยัดมาก่อนเลยเห็นเพื่อนมันตายก็เลยเอะใจว่าอ้าวมีคนฆ่าเพื่อนฆ่ามุมด้านข้างส่องมาก่อนในพื้นที่ A ฝ่ายเราเข้ามาชาร์จแล้วก็เคลียร์ยึดพื้นที่ได้นะครับพื้นที่ B โอเคนะตายปะตายอยู่ไปต่อฮะนั่นไงเจอแล้ว ได้มาครับ มาระวังตัว พื้นที่ C กลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่เจอใคร มันเข้าโกดังเปล่าวะเนี่ยโกดังฝ่ายเราคุมอยู่นะ ไอ้พื้นที่คุมโกดัง C นี่เหมือนจะไม่ไปไหนแล้วนะฮะพี่แกจะแคมป์ตลอดเวลาเลย ก็ เป็นสไตล์ camper อย่างหนึ่ง เอาดิ ยิงซึ่งหน้าพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้โคตรมันเลยครับชอบมากด้วย นานๆเจอแบบนี้ที เลือดรีกลับมาเหมือนเดิมใหม่ ได้ไหม ในโกดังก็เหมือนจะมีอีกนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อนฉันช่วยเอง ไปรัดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวช่วยไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในอนาคตของเขา โอ้โห4-1 <laughs> คือรอดได้ก็โคตรคนน่ะ มีแต่จอห์นวิกที่ไม่ได้รอดได้อะคนอื่นนี่น่าจะรอดยากหน่อยนะฮะ C ครับ C มีตัวดักอยู่นะก็คงจะป้องกันได้ไม่ยาก กลับมา A อีกครั้งหนึ่งครับ เหลือเวลาไม่นานแล้วในการจบเกมครั้งนี้ โอเค คุยระเบิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหมองกันเผินนึกว่าหนุมานกองปราบครับชุดสีเทานี่ใช่เลยเนี่ย ต่างกรูใส่พื้นที่ของศัตรูใช่ไหมเฮ้ย ไอคนหน้าไม่สนใจเหรอ ยังไงน่ะหายไปเฉยเลย เอ้าแล้วเมื่อกี้ยิงอะไรวะ บทจะหายก็หายฉับพลัน ผมต้องรีบทำสกอร์หน่อยแล้วอ่ะสกอร์เราฆ่าไป11ตัวแล้วครับ อือฮึเพราะถ้าไม่รีบทำสกอร์เนี่ยเลเวลเราจะขึ้นช้าไงเราต้องรีบเวลขึ้นหน่อย จะได้ปลดล็อกปืนใหม่ๆมาใช้นะครับ แล้วก็หาเงินเนี่ยไปแต่งปืนด้วยพื้นที่ B ตรงม้า <laughs> น่าจะเล่นม้าอยู่นะ <laughs> ก็เลยตายเล่นม้าไปถึงเล่นรูปปั้นม้านะไม่ใช่เล่นม้าอย่างนั้นนะคิดให้ดีๆด้วย <laughs> เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย ไอ้เพื่อนวิ่งสวนไปก็ไม่รู้เลยนะว่าใครวิ่งสวนกลับมาโคตรมึน ดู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  พื้นที่ C พื้นที่ A ครับ A โอ้โกดังอ้อมข้างๆแล้วกันวะ หมดแม็กแล้วมั้งเนี่ยกระสุนเรา อีก 4 ทีเกมจบครับ อีกแค่ 4 ทีเท่านั้น โหมด Domination Easy Game Don't Stun คือบอกว่าห้ามแสดงความผาดโผนมากเกินไปอะไรงี้เหรอ แต่ไม่ได้มั้งเอาเกมจบแล้วครับ 902 ต่อ 250 แต้มเรานี่มันโคตรไฮโลโหด อันนี้จะเป็น last kill นะ kill cam ของศัตรูเขา ถ้าเป็นฝ่ายเราจะเป็นสีน้ำเงิน แต่นี่สีแดง มันติดไอ้นี่มาว่ะ holo ก็เลยเล็งได้ง่ายหน่อยนะฮะ 15 ตัวครับสมรภูมินี้ เพลงได้เยอะวะอารมณ์มาเต็มมากสงครามสมัยใหม่ เวลาผ่านมาชั่วขณะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 6 แล้ว แล้วก็สามารถปลดล็อกปืนใหม่มาใช้ได้นั่นก็คือปืน M4 ครับนี่เลย ไม่พอฮะเราเจียดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อของแต่งปืนมาใช้ด้วย ก็จะเป็นตัวกล้องนะ เราใช้เป็นตัว X21 Pro ครับ มันทำให้เราสามารถเล็งได้โปร่งใสขึ้นใช้ MTech อ่ะมันเล็งดูจะบังสายตาเราไปหน่อย ไม่พอนะคุณผู้ชมครับ นี่ซื้อ handguard ใหม่มาใช้จะเป็นตัว เอ้ยอันนี้กดผิดจะเป็นเลเซอร์ เดี๋ยวใส่ handguard ก่อนก็ใส่เลเซอร์นะฮะสำหรับตัว handguard ใช้เป็น 7 handguard นะ จะมีความเป็น tactical มากขึ้น แล้วก็ติดตั้งไป แล้วก็เลเซอร์ครับ เราซื้อเป็น 1 MW เลเซอร์เอาไว้แยงตาศัตรูนะ <laughs> จะได้ตาบอดนะเลเซอร์จี้ตาตาบอด ไม่พอนะครับ เปลี่ยนบาเรลด้วย ลำกล้องปืนเราเน้นยาวๆนะครับ เนื่องจากว่าต้องการการ control ปลายกระบอกปืนได้ดีขึ้น แล้วก็ควบคุมปืนได้ค่อนข้างจะเจ๋งขึ้นด้วยนะครับกระบอกยาวๆแบบนี้ นี่แหละฮะที่เราได้แต่งมา อย่างอื่นเนี่ยยังแต่งไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่าเงินไม่พอในการปลดล็อก แถมบางอย่างเนี่ยก็ต้องฆ่าคนมากๆถึงจะสามารถปลดล็อกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ magazine ฮะ magazine ต่อไป MP Mag เนี่ย Mag อันนี้จะเป็นปลดล็อกเมื่อเราฆ่าคน 200 คนครับถึงสามารถปลดล็อกได้ ต้องใช้ปืนนี้ฆ่านะฮะ รอก่อนครับยาวๆไปอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้แต่งให้กับปืน M4 นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไป เราไปสู้สงครามด้วยปืนนี้กันดีกว่า let's go ปืนมัน 29 damage ซึ่งมีความแรงเริ่มต้นเนี่ยแรงกว่าพวกปืน submachine gun อีกนะครับด้วยความที่เป็น Assault Rifle แต่ข้อเสียเดียวคืออัตราในการยิงอ่ะไม่ค่อยไวเหมือนปืน submachine gun นะครับนั่นคือข้อเสียที่ผมไม่ค่อยชอบนะต้องการที่มันไวๆหน่อยฮะโอ้ระเบิดคมคลาวมากในพื้นที่นี้ ยังไงวะเนี่ยอย่าบอกจัดเลยครับตัวแรกมาแล้วเป็นโหมด Kill Confirm ด้วยเมื่อฆ่าเราก็ต้องหยิบ dog tag ไป จะได้ยืนยันว่าเราสามารถฆ่ามันได้ มันต้องอยู่ในพื้นที่เราไม่สามารถมองเห็นได้หรอกครับผมว่านะต้องหามุมดีๆในการสังหารมันซะแล้วน่ะนี่เป็นไงบ้าง โอ้โห ระเบิดระเบิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันอื้อซ่ามาก ยัดระเบิดไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของเรา นั่นนะมีคนแล้วหนึ่ง โอ้โห มันก็จะมาเช็คดูไงว่าเราอยู่นี่หรือเปล่านะครับแต่เราก็อยู่จริงแหละ ได้มาสอง dog tag dog tag โอ้โห ตาดีได้ตาร้ายเสียข้างล่างมีคน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเปิดเผยเปิดเผยเปิดเผยสิเปิดเผยสิ อะไรวะเนี่ย <laughs> กว่าจะเปิดเผยตัวให้มีคนด้วยว่ะ โอ้โหมันจะมาเก็บ dog tag เพื่อนมันครับแต่เราก็ได้ไวกว่ามันอีกนะ เดี๋ยวต้องไปเช็คพื้นที่ใหม่ครับในอุโมงค์นี้ว่าไงบ้างเนี่ยมีคนปะ มีฝีเท้าครับ โอ้ ตายแบบไม่รู้ตัววิ่งมาก็เสียชีวิตเลยทันที บอกแล้วปืนมันแรงมาก เล่นปืนนี้สบายอย่างหนึ่งไม่ต้องเหนื่อยกดแช่เมาส์เสียเวลา เพราะมันแค่เสี้ยววิหนึ่งก็สามารถฆ่าคนได้อะทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากๆเลยครับไปไหนดีวะเนี่ย4 ทีเกมจบด้วยเฮ้ย บาย ผมเคยเจอ sniper rifle อยู่กระบอกหนึ่งโดนช็อตเดียวนี่ตายเลยนะฮะเดี๋ยวว่างๆต้องไปเก็บเลเวลหน่อยละแล้วก็หาปืน sniper มาใช้บ้าง อยากลองใช้เหมือนกันนะครับ sniper แต่ตอนนี้ถือว่าเรามาดีมากนะครับเล่นมายังไม่เสียชีวิตเลย อุ้ยจุดเกิดเปล่าวะเนี่ย อาจจะใช่ก็ได้ข้างหน้าเป็นไงบ้าง เหลือ4 ทีก่อนเกมจะจบนะครับผมต้องรีบทำผลงานหน่อยละ อ่ะฮะ ยังไม่หมด อุ้ยอุ้ย เอาไอ้นั่นเลยรอดเลยเห็นไหม เลือดรีทันไหมเนี่ย ไม่น่ารอดแต่ก็รอดมาได้ มันไม่เข้ามาข้างในนะ โอ้ย หลังเกือบแตก โอ้ หายไปไหนไม่ทราบได้เก็บ dog tag ไป โห skill เอาตัวรอดเราสูงมากๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมว่าต้องซื้อไอ้นี่หน่อยวะ ไอ้ skill เสริมที่ทำให้เราวิ่งแล้วไม่มีเสียงฝีเท้านะฮะหรือไม่ก็หา skill ที่หลบเรดาร์ศัตรูมาใช้ ข้างล่างข้างล่าง ตาย เฮ้ย เพื่อน โอ้ <laughs> เลือดยังรีไม่ทันเลยแม่งโหลดไม่ทันด้วยนะครับเดี๋ยวดูซิว่ามาจากไหนมุมนี้ ยัง เป็นคนตัดสินใจช้าหรืออะไรนะฮะไม่ยอมยิงแต่แรกมีพังงะด้วยนะ <laughs> น่ารักดีแต่เป็นศัตรูคงน่ารักไม่ได้ มันน่ากระทืบมากกว่า อ๋อเดี๋ยวผมไปหามุมใหม่เล่น จากจุดนี้พื้นที่นี้ dog tag ไฟนะอุ้ย โอ้โหวิ่งผ่านไปเฉยเลย ปกติเขามีคนหนีกระสุนใช่ไหมแต่นี่วิ่งยัดกระสุนน่ะโคตรบ้า ว้าวชิด ได้มาหนึ่ง ข้างล่างมีอีกหนึ่งคนนะครับ เห็นอยู่แวบๆไปไหนแล้ววะข้างบน ล่ามันเพื่อนล่ามัน มันยังไม่ตาย โดดเป็นลิงเลย สายโดดเกมเนี่ยมันสามารถสไลด์ได้นะครับเพื่อ ข้อได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิด นี่ไง ได้ป่ะเพื่อน โอ้ เก็บแล้วแท็กให้ด้วย รอเลือดรีก่อนครับแล้วสู้ใหม่ โอ้ XP ผมขึ้นกระจุกกระจายมากเลยคุณผู้ชม โหมดนี้นี่มัน ปั๊มได้ดีจริงๆ Kill Confirm คุณผู้ชมต้องเล่นโหมดนี้บ่อยๆนะฮะ ถ้าอยากจะ level up ไวๆเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยฮะ ซ้ายเมื่อกี้ซ้ายนะซ้าย น่าจะซ้าย รูนี้ปะเนี่ย ได้มา2ตัว เฮ้ย โอ้เจี๊ยด ตรงนี้เกิดมันแน่เลยอ่ะ มากันเรื่อยเลย ดูดิว่ามุมไหน โอ้ยแต่ตื่นเต้นดีว่ะ โอ้ชัดเลยครับ ยิงยัดกำแพงมาเนอะทะลุได้ เป็น damage แต่ว่าแตกกระจายแบะออกไป เหลือ1นาทีแล้วนะครับ ก่อนสงครามจะจบลง เป็นไงคุณผู้ชมฮะ ผมบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ Roblox นะ มันคือเกม Counter หรือ Call of Duty สักอย่างหนึ่งแหละฮะ มันเกินขั้น Roblox ไปไกลมากแล้วอะเกมบ้าเนี่ย ยืนฟรีอยู่ได้ นี่มันสงครามหน้าทหาร ยืนเฉยไปเพื่ออะไร โอ้ โอ้ เอาระเบิด ยัดไปก่อน โอเค รอเลือดรี โอ้20 วิครับก่อนสงครามไปจบลงนะ ความบันเทิงจะหมดแล้ว เราต้องเร่งหน่อยเนี่ย ขอสักคนสองคนก่อนสงครามจบได้หรือเปล่าครับ เสียงฝีเท้าข้างหน้าข้างหน้า2 2แตกหนึ่ง 6 วิเท่านั้นไม่นะอย่าเพิ่งจบยังยิงไม่สนุกเลยซอเรียบร้อย victory เป็นของเราครับ25 ต่อ 23โอ้สกอร์ไล่เลี่ยกันมากเลยเนี่ยโคตรสุด อันนี้จะเป็น last kill ฝ่ายศัตรูเขานะครับโอไบโอ0567มาเจอจังหวะจะจ่อแบบนี้ ใช้ปืนแบบเราด้วยนะครับปืนมันแรงมาก ในสกอร์นี่ครับเราได้สังหารไป 24 คน คะแนนสูงสุดในห้องก็คือ 4,350 คือเรานะฮะ สุดยอดไหมเกมโคตรมัน เอาละคุณผู้ชมครับ เป็นเช่นไรกันบ้างกับ Roblox ของเราในวันนี้ สุดยอดไหมคือมันไม่ใช่ Roblox อะเอาจริง <laughs> โคตรเดือดโคตรมันมันเหมือนเกม PBSF Counter Strike เลยนะเว้ย สุดจัดคุณผู้ชมก็สามารถลองไปเล่นดูได้นะครับ เกมฟรีในเว็บนะฮะ Roblox นะครับผมเอาละครับ ถ้าชอบในเกมนี้คลิปนี้สงครามนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเอาไว้ไปฟาร์มปืนมาก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ละกันนะฮะ ปืนต่อไปก็ <laughs> อีกยาวไกลเลยฮะกว่าจะได้แต่ละกระบอกเนี่ย วันนี้ไปก่อนดีกว่านะครับบ๊ายบายครับผม